บินปุ๊บ พักปั๊บ รับครกไปเลย พบกันที่จังหวัดตากค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตาก ร่วมกับพันธมิตรสายการบินนกแอร์ โรงแรมเดอะทีคค่ะ โรงแรมเซ็นทราเซ็นทาราบายเซ็นทราแม่สอด และโรงแรมมอนเต้ ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวในวันธรรมดา Joint Promotion บินปุ๊บพักปั๊บ รับครกไปเลย กิจกรรมดังกล่าวสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางขาเข้าจังหวัดตาก โดยสายการบินนกแอร์ และเข้าพักในโรงแรมพันธมิตร จะมีสิทธิ์รับครกหินแกรนิต ซึ่งเป็นสินค้า GI ของจังหวัดตากค่ะ นางธมลวรรณ เจริญวงศ์พิสิทธิ์ ผู้อำนวยการททท.สำนักงานตากกล่าวว่า การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการกระตุ้นการท่องเที่ยว เพื่อการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางการท่องเที่ยวในวันธรรมดาและการกระจายรายได้สู่ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว พื้นที่จังหวัดตาก โดยททท.ได้วิเคราะห์พฤติกรรมการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวไทยที่กระจุกตัวในช่วงวันหยุดยาว จึงวางแผนจัดกิจกรรมให้เกิดกระแสการเดินทางเข้ามาในท่องเที่ยวในจังหวัดตาก และเป็นการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวในวันธรรมดา ไปยังกลุ่มเป้าหมาย ให้ผู้ที่สนใจและออกเดินทางท่องเที่ยวมายังจังหวัดตากเพิ่มมากขึ้น โดยนำเสนอผ่านสินค้าและบริการท่องเที่ยวที่ส่งมอบประสบการณ์พิเศษที่แตกต่างจากการท่องเที่ยวในวันหยุดยาว ภายใต้แนวคิด Happy Model ท่องเที่ยวอย่างมีความสุข โดยนักท่องเที่ยวชาวไทยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมโปรโมชั่นนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 นี้จ้า ทั้งนี้นะคะ นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้มอบหมายให้นายสวนิตสุริยะวงศ์ณอยุธยา รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในการแถลงข่าวและร่วมลงนามส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวในวันธรรมดา Joint Promotion บินปุ๊บพักปั๊บ รับครกไปเลย จากททท.สำนักงานตากด้วยจ้า